ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง มีหน้าที่ในการจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในอำเภอเมืองตรัง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีกิจกรรมประจำเดือนมิถุนายน 2568 ดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เคลื่อนที่ นำโดยบรรณารักษ์ห้องสมุดประจำจังหวัดตรัง ณ บ้านหนังสือชุมชน บ้านคลองเมือง ตำบลนาบิหลา อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมการทำกระเป๋าเดคูพาด กระเป๋าพาเพลิน การส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านบอร์ดเกม และนำหนังสือดีที่น่าอ่าน น้องตุ๊กตุ๊กชวนอ่านออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง ผ่านการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ผ่านบอร์ดเกม การบันทึกการอ่าน แนะนำสื่อการเรียนรู้ แอปห้องสมุด กลายแอป และจัดกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือสู่บ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่ของแต่ละตำบล จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดนัดบ้านโพธิ์ ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง และประชาสัมพันธ์กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ของห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง กิจกรรมโครงการเสริมหลักสูตรวิชาการพัฒนาและการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และสร้างเสริมความเป็นพลเมืองดี กิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม นำความรู้ กิจกรรมสำคัญทางพุทธศาสนา ณ วัดสาริการาม และวัดกุดยาราม อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ค่ายอาสายุวกาชาด หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ รุ่นที่ 611/ตง.30 โดยมีนางนภา จิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีปิด โครงการพัฒนาทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มภัย รู้เท่าทันบุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษามีมาตรการป้องกันและหลีกเลี่ยงภัยจากยาเสพติด และให้นักศึกษามีความรู้ มีภูมิคุ้มกันพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้ โดยมีจ่าเอกสุวัฒน์ สัญญวงศ์ นายอำเภอเมืองตรัง เป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับความร่วมมือจากศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองตรัง เข้าคัดกรองสารเสพติดให้กับกลุ่มเป้าหมาย ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำผ้าพันคอ อีโคปรินท์ การทำขนมถ้วยใบเตย การทำลิปสติกจากสีธรรมชาติ การทำขนมช่อม่วง การทำขนมเบซัม การทำหมอนรองคอ การทำผ้าอีโคปรินท์และการทำหมวกบัคเก็ตจากผ้าอีโคปรินท์ การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง นางปานิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง เข้ารับโล่รางวัลส่งเสริมมาตรฐานชมรมอาสายุวกาชาดประจำปี 2566 ประเภทรางวัลส่งเสริมมาตรฐานชมรมอาสายุวกาชาด 9 ปี บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบห้องเรียนเสมือนตรังเลิร์นนิ่ง ประจำปี 2568 ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาท่ามเหนือ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ หลักสูตร Content Creator ด้วย AI นางปานิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน การพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรการพัฒนาเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในยุคดิจิทัล รุ่นที่ 2 ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง ดำเนินการปฐมนิเทศนักศึกษาเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยมีนางปานิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง ชี้แจงหลักสูตรการศึกษา และพบปะกับนักศึกษา ดำเนินการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 2 โดยมีนางนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง และนายนิกร กาญจนสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ลงพื้นที่นิเทศติดตามการดำเนินงาน และมีนางปานิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง ต้อนรับและรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมร่วมกับเครือข่าย เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียน ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2568 ภายใต้กรอบแนวคิด Stop Drug Start Power สร้างพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างการรับรู้ และเห็นความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก นางปานิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยข้าราชการครูในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมปล่อยแถวออกปฏิบัติ การตรวจร่วมเฝ้าระวังเหตุ และสร้างความปลอดภัย นักเรียนตรังปลอดภัย ห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองตรัง ขอขอบคุณในการรับชมสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน 2568 ขอขอบคุณค่ะ